ตอนนี้อากาศหนาวแล้วครับคุณผู้ชมหลายพื้นที่อากาศหนาวอยากจะไปเที่ยวไหมครับคุณสจีคุณนภัสกร
อยากแล้วค่ะอยู่อยู่กรุงเทพหนาวทิพย์
อยากไป
ไม่ <laughs> หนาวจริง
งั้นไปเลยแล้วกันเลยไป
ไปจังหวัดเลยดีกว่านะครับเพราะว่าอนุวัตจัดให้จะพาไปดูทะเลหมอกที่ภูเตาโปงจังหวัดเลยนะครับไปติดตามอนุวัตจัดให้เลยครับ
เชิญเลยค่ะ
สนับสนุนโดย Hilux Revo จี อาร์ Sport ใหม่ Let's Your Ultimate Ambition อนุวัตจัดให้วันนี้พาคุณผู้ชมไปดูทะเลหมอกแบบชิคๆสายลุยหรือสายชิลใครๆก็ตามไปเช็คอินกันได้นะครับ ผมอยู่ที่ตำบลนาหออำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยชาวบ้านเขารวมกลุ่มกันพานักท่องเที่ยวไปชมทะเลหมอกภูเตาโปงไม่ต้องเดินให้เหนื่อยนะครับเพราะว่าเราจะนั่งรถอีแตนหรือว่ารถไถของชาวบ้านไป เตรียมเต็นท์และถุงนอนไปก็พอครับแต่ถ้าใครไม่มีไม่เป็นไรชาวบ้านเขามีให้เช่าเช่นเดียวกับอาหารการกินที่เรา request ได้ค่าใช้จ่ายคิดเป็นรายหัวแล้วแต่อาหารจะแซ่บจะนัวขนาดไหนชาวบ้านก็จัดให้ได้นะครับอ๋อลืมไปเตรียมเสื้อกันหนาวไปด้วยก็ดีครับ เส้นทางก่อนขึ้นภูเตาโปงจะเป็นเส้นทางของหมู่บ้านค่อยๆลัดเลาะขึ้นเขา แวะรับแม่ครัวเชฟท้องถิ่นไปทำอาหารกับเราด้วยเทปนี้เราถ่ายทำกันก่อนที่สถานการณ์โควิดจะระบาดนะครับ นั่งรถค่อยๆขึ้นเขาผ่านป่าอุดมสมบูรณ์ที่ชาวบ้านช่วยกันอนุรักษ์เอาไว้ให้เป็นป่าชุมชนใช้เวลาเดินทางประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที
สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับ
ถึงแล้วครับจุดกางเต็นท์ภูเตาโปงสามารถกางเต็นท์ชมทะเลหมอกในตอนเช้าได้เดินขึ้นไปด้านบนรอชมพระอาทิตย์ตกได้ด้วยนะครับ ถึงเวลาอาหารค่ำชาวบ้านเขาจะเตรียมอาหารให้พวกเรากิน ข้าวกระบอกไม้ไผ่ ลาบส้มตำหมูกระทะหรือทะเลก็ request ได้ ชาวบ้านเขาจัดเต็มครับแสดงฝีมือกันอย่างเต็มที่รสชาติไม่ผิดหวังแซ่บถึงใจ กินข้าวผิงไฟท่ามกลางอากาศหนาวกำลังดีถือว่าเป็นการพักผ่อนชาร์จแบตเตอรี่ที่ชิลสำหรับพวกผมมากนะครับ พักผ่อนเช้ารอตื่นขึ้นมาชมทะเลหมอกภูเตาโปงกันดีกว่าครับ ตื่นเช้าไม่ต้องเดินไปไหนเพราะว่าทะเลหมอกจะลอยอยู่ตรงหน้า ถ้ามาช่วงอากาศกำลังเหมาะทะเลหมอกจะลอยขึ้นมาถึงบริเวณจุดกางเต็นท์เลยครับ นอกจากทะเลหมอกแล้วจะเห็นแนวป่าชุมชนที่ชาวบ้านเขาช่วยกันอนุรักษ์เอาไว้ ป่าแห่งนี้ไม่ได้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอย่างเดียวครับแต่เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตของชุมชนให้ชาวบ้านเข้ามาหาเห็ดป่าหรือว่าทำมาหากินในการหาของป่าได้ตลอดทั้งปี
ก็คือเป้าหมายเราคือต้องการรักษาพื้นป่าของอำเภอด่านซ้ายตรงเนี้ยไว้ให้อ่าส่งต่อให้รุ่นลูกรุ่นหลานเราได้ได้นานที่สุดนะครับ จนกว่าที่จะเราถึงมีอยากจะมีแหล่งท่องเที่ยวเป็นที่อ่าให้คนได้รับรู้ว่าอ่าหมู่บ้านเราก็มีดี ให้คนในชุมชนเนี่ยทั้งสองฝั่งเนี่ยทั้งฝั่งทิศตะวันออกและทิศตะวันตกเนี่ยได้ขึ้นมาดูแลรักษาป่าอ่าในช่วงที่ไม่มีการท่องเที่ยวเนี่ยเขาก็ได้ใช้ผืนป่าเนี่ยเป็นแหล่งสมุนไพรยาสมุนไพรยารักษาโรค
เทปนี้เอาใจคนที่อยากตามรอยแต่ไม่อยากเหนื่อยนะครับ ชิลๆหนึ่งคืนสบายได้ครับ มีเวลาจะแวะมาเที่ยวภูเตาโปงหรือว่าโป่งฟานฝั่งตรงข้ามก็ได้ประกิตปั้นจัดภาพมุมสูงชานนท์แสนสวยถ่ายภาพอนุวัตจัดให้สวัสดีครับ
อ่ะสวยๆแบบนี้บอกคุณผู้ชมนิดนึงเทปนี้ไปถ่ายทำนานมากแล้วนะฮะแต่ว่าช่วงนี้เห็นอากาศหนาวๆนำออกมาค่ะนำมาออกอากาศอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยสามารถนะฮะถ้าภูเตาโปงไปไม่ได้ไปที่โป่งฟานใกล้ๆก็ได้ฮะอยู่ติดกันฮะ
โอ้ มีทะเลหมอกเหมือนกัน
มีหมอกสวยๆ
มีทะเลหมอกเหมือนกันฮะ
สวยจังเลยอ่ะ
เออนะคะ